ศาลรัฐธรรมนูญก็หลายเรื่องนะครับ อาจจะสะดวกพูดหรือไม่สะดวกพูดอะไรก็แล้วแต่ แต่หัวใจอยู่กับพี่น้องประชาชนอย่างสุดหัวใจ คัดค้านพรบบัตรซบพรบนิรโทษกรรมแบบสุดซอยแบบสุดตัวนะครับ ผมกำลัง พูดถึงท่านสวสมชายแสวงการ
กราบสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง ที่รักชาติรักแผ่นดินและรักในหลวงครับ อย่างที่คุณสำราญบอกนะครับว่า มาแม้จะพูดไม่ได้เยอะเพราะว่าพวกเขาจ้องอยู่เขารออยู่แต่ก็ต้องมาครับเพราะหัวใจมันเรียกร้องครับ นอกจากผมมาให้กำลังใจ พี่ๆสสทั้ง9คน ที่เดินออกมาบนถนนกับพี่น้องแล้วผมก็ขอมาให้กำลังใจพ่อแม่พี่น้องเลยครับ ต้องเรียนว่าเมื่อวานนี้ในวุฒิสภา ได้ทำหน้าที่ แต่ว่าสุดกำลังครับเราทำได้แค่เพียงฉีดยาสลบพรบอัปยศนี้ครับ มันตายยังไม่สนิทครับพี่น้อง มันแค่สลบไป6 เดือน และมันอาจฟื้นขึ้นมาอีก ผมกราบเรียนนี้ครับว่าเมื่อวานที่ประชุมวุฒิสภาใช้เสียงมติ 141-0 หยุดยั้งพรบนิรโทษกรรมซึ่ง ต้องเรียนว่าเป็นการออกกฎหมายที่ประเทศประชาธิปไตยในโลกเขาไม่ทำกัน แต่ลักหลับพี่น้องประชาชนตอน 4:30 เป็นกฎหมายฉบับเดียวที่เรียกพี่น้องเรียกมติมหาชนออกมาคัดค้าน ยาวนานที่สุดมากที่สุดในขณะนี้ครับ เหตุผลเพราะอะไรครับพี่น้องเพราะมันต้องการทำสองเรื่อง เรื่องแรก เรามาอยู่ตรงนี้ที่ผมต้องมาตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะที่นี่มีคนตายครับ คนตายที่ผมต้องมาเคารพและผมเป็นคนสอบอยู่เองก็คือพลเอกร่มเกล้าธุวธรรม และนายทหารพี่น้องประชาชนอีกจำนวนหนึ่ง ที่ กฎหมายฉบับนี้จะล้างผิดให้กับใครครับล้างผิดให้กับแกนนำครับ ล้างผิดให้กับชายชุดดำซึ่งผมยืนยันที่นี้และที่ไหนๆอีกครับว่ามีอยู่แน่นอนครับพี่น้องครับ แปลกใจจังแต่อธิบดี DSI หาไม่เจอ รูปก็มีหน้าก็มีครับพี่น้องครับ มันลาก M16 กับอาก้าเดินผ่านถนนเนี่ยครับข้ามมายิงกับทหารตรงนี้ครับ มันโยนระเบิดจากบ้านหลังนี้ครับพี่น้องครับใส่พลเอกร่มเกล้าเสียชีวิตตายตรงนี้ครับ แต่ว่าจับตัวไม่ได้ ทำไมต้องนิรโทษกรรมครับเพราะไอ้คนที่ถูกจับอยู่ในเรือนจำขณะนี้บางส่วนคือมือยิงครับบางส่วนคือมือขว้างระเบิดครับ และมันกำลังจะซัดทอดแกนนำเลยจึงต้องนิรโทษกรรมใช่ไหมครับพี่น้องครับ ทั้ง M16 อาก้า M79 RPG ใช้อยู่ทั้งหมดครับบริเวณนี้ ถนนตะนาวครับพี่น้องครับมีหลุมระเบิด M79 ทั้งสิ้น9 นะ9หลุม มีร่องรอยกระสุนยิงเป็นพันนัดมีผู้คนบาดเจ็บล้มตาย แต่เขาเหล่านั้นกำลังจะลอยนวลเพราะกฎหมายนิรโทษกรรมฉบับนี้ครับ ต่อไปจะอยู่กันอย่างไรครับถ้า โจรฆ่าคนตายแล้วไม่ต้องติดคุก ผมกราบเรียนครับว่าประการที่สองก็คือคดีโกงครับ เป็นการออกกฎหมายช่วยคนโกงอย่างที่ อัปลักษณ์ที่สุดครับในประเทศนี้ครับ คดีที่คตส.คดีที่ปปช.คดีที่อัยการคดีที่ DSI สอบอยู่เป็นอันยุติหมดครับ ทั้งหมดที่ปปช.สรุปว่าจะมีคดีที่เกี่ยวข้องกับ คุณทักษิณ24 คดีหลุดหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตประพฤติมิชอบในเรื่องต่างๆที่ศาลตัดสินแล้วและศาลยังออกหมายจับเพราะผู้ต้องหาหลบหนีคดีไปต่างประเทศครับ รวมถึงบริวารว่านเครืออีก40 คดีครับพี่น้องครับ มันออกกฎหมายล้างผิดตั้งแต่1 มกราคม 2547 ถึง 8 สิงหาคม 2556 ระยะเวลา 9 ปีเรียกว่าการออกกฎหมายแบบบูรณาการล้างผิดต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับพี่น้องครับปปช.เขารายงานว่าถ้าปล่อยให้กฎหมายฉบับนี้หลุดออกมาได้จะมีคนหลุดคดีทั้งหมด 25,531 คดีครับพี่น้องครับ ผมไม่รู้ว่าเอาอะไรคิด เอาสติปัญญาจากไหนมาคิด บูรณาการได้เสียจริงนะครับ ก็เรียกว่าพี่น้องเลยต้องจองกฐินนะครับทำให้กฎหมายฉบับนี้ยุติลงแต่ก็อย่างที่กราบเรียนครับว่าณขณะนี้ มันยังแค่สลบ ต้องรอพี่น้องครับทำกฎหมายฉบับนี้ออกใบบรณบัตรให้ได้ครับพี่น้องครับ หนทางมีครับแต่รัฐบาลไม่เคยเลือก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดึงกลับไปเมื่อวานนี้ออกเป็นพรบการเงินก็ไม่ทำ ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกให้สสทั้ง310คนออกมาขอโทษพร้อมนายกรัฐมนตรีเขาก็ยังไม่ทำครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเลือกให้ยุบสภาเขาก็ไม่ทำครับ สรุปแล้วคือหนูไม่รู้หนูไม่ยุบหนูไม่ออกค่ะ ก็ผมมาในฐานะของกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภคและยังเป็นคณะกรรมาธิการการต่างประเทศด้วย นอกเหนือจากมาให้กำลังใจพี่น้องแล้วก็มาดูครับว่าพี่น้องมีอาวุธอะไรอยู่บ้างครับ แสดงว่าพี่น้องมีอาวุธครับมีนกหวีดเป็นอาวุธใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนนะครับไปยัง คนที่กำลังจะคิดแจ้งข้อหาแจ้งอะไรเลอะๆเทอะๆเปลี่ยนสีอยู่เรื่อยออกกฎหมายแล้วก็จะออกข้อหามาแจ้งความพี่น้องผมคิดว่าเตือนให้ดีนะครับระวังเหมือนกันนะครับระวังไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนกันครับ นอกจากนั้น เพื่อนผมในกรรมาธิการการต่างประเทศก็บอกว่าให้เรามาดูหน่อยครับว่าพี่น้องประชาชนเขาอารยะขัดขืนเป็นอย่างไร เราจะได้รายงานแจ้งไปยังเพื่อนสภาต่างประเทศได้ครับว่าอารยะขัดขืนของพี่น้องประชาชนนั้นสง่างามและสวยงามจริงๆครับ ยืนยันว่าทำได้ครับทำได้และทำต่อไปนะครับพี่น้องไม่มีการผิดกฎหมายครับ แต่พี่น้องครับยังเรียนต่อครับว่าแค่กฎหมายที่มันสลบไปไอ้พรบนิรโทษกรรมช่วยคนโกงเนี่ยนะครับมันยังมีอีกหลายตัวครับที่เขาคิดจะทำแล้วกินรวบประเทศไทยก็เรียนรายงานเสียเลยครับว่าพรบเงินกู้2ล้านล้านจะเข้าสภาวันที่18นี้ครับ ทำไมเขาถึงถอยสุดซอยเพราะว่ามันมีพรบเงินกู้2ล้านล้านรออยู่ไงครับ แล้วยังมีแก้ไขรัฐธรรมนูญอีก4ฉบับอีก4ร่างไม่ว่าจะเป็นร่างแก้ไข ที่มาของสว ไม่ว่าจะเป็นร่างแก้ไข เรื่องมาตรา190เรื่องแก้ไขมาตรา68ตัดสิทธิพี่น้องประชาชนในการร้องศาลรัฐธรรมนูญและแก้ไขมาตรา291เพื่อยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ยังอยู่ครับ ก็เรียนว่าพี่น้องยังคงต้องช่วยกันครับออกแรงแล้วก็ต่อต้านแล้วก็ ทำให้เห็นว่าการที่จะ ยึดกินรวบประเทศไทยนั้นทำไม่ได้เสร็จแล้วครับเพราะพี่น้องเขารู้ทันแล้วครับตอนนี้ อีกสองเรื่องสุดท้ายที่ต้องมากราบเรียนพี่น้องก็คือว่า เมื่อวานศาลโลกได้ตัดสินคดี และรัฐบาลก็ออกมาแถลงว่า เป็นชัยชนะ ประเทศไทยไม่เสียดินแดนพี่น้องเชื่อไหมครับ ผม เห็นนายกรัฐมนตรีอ่านที่เขาเขียนให้ไม่รู้เธอเข้าใจหรือเปล่า เช้าวันนี้ผมเลยเชิญผู้เชี่ยวชาญสองท่านอย่างน้อยสองท่านครับประกอบด้วยท่านแรกคืออดีตอธิบดีกรมสนธิสัญญาท่านดร.ประจิตโรจนพฤกษ์ ท่านที่สองเป็นอดีตเจ้ากรมแผนที่ทหารพลเอกเมธีสมุทรลักษณ์แล้วก็อดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดหลายนายครับมาคุยกันครับว่าตกลงแล้วคำพิพากษา ที่ศาลตัดสินมานั้น เราเสียดินแดนไปมากน้อยแค่ไหนก็อยากฝากกราบเรียนพี่น้องครับว่าเป็นการเสียดินแดน ตามคำพิพากษาเรียบร้อยแล้วครับครั้งที่15ของประเทศไทยครับ แต่รัฐบาลนี้ยังไม่รู้ร้อนรู้หนาววันก่อนยังส่งนายปึ้งไปเจรจากอดกับฮอนำฮงอยู่เลยครับ เราเสียดินแดนครับพี่น้องครับ จากเดิมที่เราเสียเมื่อปี 2505 เฉพาะ ตัวอาคารปราสาทพระวิหาร บัดนี้ 2556 เราไม่ได้เสียเฉพาะตัวอาคารเราเสียทั้งเขาพระวิหารไปแล้วครับ รัฐบาลแถลงว่าเราไม่ได้เสีย 4.6 ตารางกิโลเมตรแล้วดีใจ ผมกราบเรียนเลยครับว่าเราเสียตรงจะงอยหน้าผาที่อยู่ข้างปราสาทพระวิหารไปทั้งหมด รวมถึงวัดแก้วและชุมชนกัมพูชาที่รัฐบาลหนึ่งมันปล่อยให้ขึ้นมาสร้างครับ เป็นเนื้อที่คาดหมายกันว่าน่าจะประมาณ 1 ถึง 1.5 ตารางกิโลเมตร ถ้าเทียบเป็นตารางกิโลเมตร 1 ตารางกิโลเมตรก็เท่ากับ 625 ไร่ 1.5 ตารางกิโลเมตรก็ 937.5 ไร่ครับ เยอะไหมครับพี่น้องครับ มันนิดเดียวไหม ที่รัฐบาลบอกเราว่าเสียนิดเดียวอ่ะมันจริงไหม เพราะฉะนั้นผมเรียนไปยังกระทรวงการต่างประเทศ และนายกรัฐมนตรีได้บอกความจริงของพี่น้องประชาชนณบัดนี้ว่าตามคำพิพากษาขณะนี้ประเทศไทยแพ้คดีปราสาทพระวิหารและเราอาจเสียดินแดนครับ ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องและกองทัพครับ พวกเราประชุมกันวันนี้ในกรรมาธิการการต่างประเทศ แล้วก็มีข้อเสนอ ที่จะต้องเรียกร้องไปยังรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งอย่าเพิ่งตกลง ใดๆที่จะปฏิบัติตามคำสั่งศาลโลก สอง จะต้องศึกษาข้อดีข้อเสียทั้งหมดของคำพิพากษานั้น และสามจะต้องให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่ามีส่วนร่วมครับ ถ้าจะต้องทำประชามติหรือถามมติมหาชนต้องถามพี่น้องที่นี่ก่อนใช่ไหมครับ สุดท้ายครับให้จับตาครับ รัฐธรรมนูญมาตรา 190 ที่เขาแก้ไขไปนั้นจะทำให้เราเสียดินแดนเพิ่มเพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องครับว่าเรายังปล่อยให้เขาเดินไปเฉยๆไม่ได้ไม่ฉะนั้นเขาจะโกงแล้วหนีลอยนวลอีกครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสมากราบเรียนข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องนะครับเพียงเท่านี้แล้วก็ขอบอกเป็นสุดท้ายว่า คณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาซึ่งมีกำหนดนัดหมายประชุมกันในวันพฤหัส คณะกรรมาธิการได้มีมติแล้วครับโดยท่านประธานกรรมาธิการเห็นว่าเราจะร่วมหยุดงานกับพี่น้องครับให้สมาชิกวุฒิสภา ให้เจ้าหน้าที่มาร่วมอารยะขัดขืนกับพี่น้องขอบพระคุณครับ
ขอไปอีกครับสวสมชายแสวงการครับ
มาทราบไปจ้า